ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง อาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีสูตรที่สาม มานำเสนอสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หวยใกล้จะออกแล้วนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ ผมมีสูตรที่สามมานำเสนอนะครับ คือสูตรตัวนี้นะครับ ถามว่าสูตรที่หนึ่งที่สองได้มาจากตัวไหนก็ สูตรที่ผมแนะนำ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือสูตรตาราง นี่นะครับสูตรตารางสูตรนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้แปดเจ็ด หกห้านะครับก็คือสูตรนี้ นี่นะครับ สูตรที่หนึ่งเห็นไหม แปดเจ็ดหกห้านี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สอง สูตรที่สองคือสูตรนี้นะครับ เก้าแปดเจ็ดห้า นี่ครับ นี่ครับ ห้าเจ็ดแปดเก้านี่นะครับคือสูตรที่สอง ซึ่งผมได้นำมาประกบกันกับสูตรที่สามสูตรที่สามก็ เดินดีนะครับ อย่างสูตรที่หนึ่ง เดินมาแล้วนะครับหนึ่งร้อย ยี่สิบเก้างวดนะครับ สูตรที่สองเดินมาแล้ว เจ็ดสิบห้างวด ส่วนสูตรที่สามเดินมาแล้วแปดสิบเออหกสิบแปดงวด ผมจึงได้นำสูตรทั้งสามตัวมาประกบกันนะครับแล้วเราจะหาตัวเลขไปพร้อมกันว่า แนวทางของ งวดวันที่หนึ่งเมษา จะออกอะไรนะครับ เอาผมย้อนไปประมาณ สิบสองงวดนะครับประมาณสิบสองงวดให้ชมก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับประกอบการพิจารณาในการนำไปเลือกใช้นะครับ ชอบไม่ชอบแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับตัวนี้ผม เป็นผู้นำเสนอแนวทางเฉยๆนะครับ เรื่องการตัดสินใจเป็น เรื่องของ เอฟ ซี ทุกท่านที่จะนำไปใช้หรือเปล่า แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้าชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับ ผมจะนำแนะนำแต่งวดนี้เลยนะครับที่ออกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งห้า ถ้ามันชนกันอย่างนี้มันมีโอกาสมานะครับ วันนี้ชนที่ศูนย์ หก ล่างมีศูนย์ ตัวนี้จะเข้าบนนะครับ ส่วนงวดที่สอง ก็ออกหนึ่งศูนย์เจ็ด ล่างเจ็ดเอ้ยหนึ่งศูนย์หกล่างเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวนะครับลมแรง เรามาดูนะครับว่าถ้าประกบสองสูตรนี้มันจะได้เลขอะไร ที่เห็นก็มีศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์ ศูนย์ หกมีไหม หกไปเข้านี่นะครับ งวดที่สามออกเจ็ดแปดเก้า แปดเก้าเข้าแปด แล้วก็เก้า นี่ครับจับคู่มันจะได้อย่างนี้ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สามนะครับดูไปตามๆกันเลย วันนี้ได้ศูนย์ ห้ามีไหม ไม่มี ศูนย์แปด อันนี้วิ่งไปล่าง แปดเก้าบน นี้ชนศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นแปดเป็นศูนย์ เราจะประกบสองสูตรนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวตัดเอาดีกว่าเพราะว่าสองสูตรนี้ถ้าประกบกัน รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับ งวดต่อไปนะครับหนึ่งสี่มีครับหนึ่งสี่ครับ เราสามารถนำสองสูตรมาประกบกันได้เลย ก็จะเข้าล่าง เปลี่ยนปากกานะครับ งวดต่อไปออก เก้าหกห้าแปด เก้าหก มีเก้านะครับ ชนที่เก้า ห้าแปด ห้า แปด วันนี้วิ่งมาล่างครับถูกล่าง งวดต่อไป ตัวนี้ก็ถ้าเอาไปเลขตัดก็มีนะครับมีห้า งวดต่อไปหนึ่งเก้า มีครับหนึ่งเก้าถ้าจับเลขไขว้กันมันก็จะ สองสูตรนี้เดินดีครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู งวดต่อไปสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสอง เก้าสองนี่ ตัวนี้ก็มีสองนะครับไว้สำหรับเลขตัด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด งวดต่อไปนะครับหนึ่งเจ็ด นี่ครับสังเกตดูมันจะมาเป็นคู่เป็นคู่เลย หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์งวดนี้เข้าบนเข้าล่างเลยครับ งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย อันนี้เป็นตัวตัดก็มีแปด งวดต่อมา ห้าสองมีไหมครับห้าสองเอามีครับนี่ ห้าสองห้าห้า นี่มีสองเป็นตัวตัด สูตรที่สอง สามสูตรนี้เป็นสูตรเดินเดินยาวๆนะครับเจ็ดสิบห้างวดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้างวดหกสิบแปดงวด ถือว่าเป็นสูตรเด่นเดินยาวครับตัวนี้น่าน่าจับตามองนะครับ ชอบไม่ชอบแล้วแต่ เอฟ ซี เลยครับผมนำเสนอเฉยๆงวดต่อมานะครับที่ออกเจ็ดสาม งวดนี้ได้หกห้าสูตรที่หนึ่งได้หกห้าสี่สามสูตรที่สองได้เจ็ดสามห้าหก ถ้าเรามาประกบกัน สี่ สี่ สิบหก สิบหกชุด ก็จะได้ทั้งหมด นี่ครับก็จะถูก ไอ้อย่างงวดล่าสุดเนี่ย ผมให้ดู สูตรที่สามได้สามเก้าหนึ่งสอง สูตรที่หนึ่งได้แปดเจ็ดหกห้าไม่ไม่ตรงกันนะครับผมว่างวดนี้มีลุ้นแน่นอนเลยว่ายังไงก็ต้องมาในสิบหกตัวนี้แน่นอน ส่วนเรื่องสูตรเรื่องอะไรเดี๋ยวผมบอกตอนท้ายนะครับ หรือว่าถ้าไม่ทันก็ถ้าคลิปยาวไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะเน้นให้เป็นตัวเลขไปเลยนะครับ อ่าผมประกบให้ดูเลยอย่างสูตรตัวนี้ มันก็จะได้ แปดสามนะครับ แปดเก้านะครับ แปดหนึ่งนะครับ แปดสอง เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกสาม หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง ห้า ห้าสาม ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง สิบหกชุดนี้นะครับ นี่ผมว่าน่าจะอยู่ในนี้แหละครับ นะครับ งวดวันที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่าเรามาดูการตัด เราก็จะใช้สูตรที่สองนะครับ ที่ว่าเดินดีเจ็ดสิบห้างวดตัวนี้ มาตัด ไอ้อย่างตัวนี้ เรา คิดคำนวณไปด้วยกันเลยนะครับ ว่า ตัวนี้เด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเก้า เด่นห้าอันไหนมีห้าเราเก็บไว้ก่อน เด่นเจ็ดอันไหนมีเจ็ดเราเก็บไว้ก่อน เด่นแปดอ่า แล้วก็เด่นเก้า ตัดออกไปเหลือสามชุดนะครับ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสี่หกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณสิบสามชุดนะครับ นี่ผมว่าน่าจะออกภายในสิบสามตัวนี้แน่นอนนะครับเนี่ย แล้วผมมีอีกสูตรหนึ่งมานำเสนอ สูตรนี้ครับ เออ สูตรนี้ครับ สูตรเด่นสี่หกเก้า สูตรนี้เดินมา ยาวนานแล้วครับหกสิบกว่างวด เป็นสูตรเด่นเห็นไหมครับ ถูก เพิ่งมาผิดงวดนี้แล้วก็ ถูกถูกถูกมาตลอดนี่นี่ผมทำมานานแล้วนะครับเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีนี่ครับตัวนี้อันเดียวกัน นี่ อันนี้ก็ เป็นสูตรเด่นนะครับ ที่โอกาส ผิดน้อยครับเนี่ยเพิ่งจะผิดแค่งวดเดียวเอง แต่ทำยาวมาผมอันนี้ผมไม่ได้นับว่ามันกี่งวด แต่ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบครับเพราะหลายแผ่นเหลือเกิน สูตรนี้เลขเด่น ถามว่าได้มาจากไหนได้มาจาก สูตรพวกนี้ครับรวมกันยี่สิบสี่สูตรคัดมาให้เหลือเลขเด่นเพียงแค่สามตัว บางงวดเหลือหนึ่งตัวบางงวดสี่ตัวแล้วแต่งวดนะครับ ส่วนงวดนี้ได้สี่หก เก้า เป็นตัวเด่นนะครับเลขเด่นบนล่าง สามตัวนี้ต้องติดมาแน่นอนนะครับหนึ่งตัว ถ้าเรานำสี่หกเก้า สี่หกเก้ามาตัด เห็นไหมครับ สูตรนี้ก็ให้เก้ากับสี่ แต่ในนี้ไม่มีสี่ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีสี่ ตัดสี่ออกไปได้เลยครับก็จะเหลือหกกับเก้า หกกับเก้า เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้า หกเก้า ห้าเก้า สี่หางครับ เด่นสุดนะครับ เด่นสุดสี่หางงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ และเรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ ชุดเต็มอยู่ที่ สิบสาม ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แต่เมื่อตัดชุดเด่น จากสูตร พี สอง ตัดออกมาเหลือ สิบสาม ชุด และเราตัดเด่นจาก ยี่สิบสี่ สูตร ที่ได้ สี่ หก เก้า ก็จะเหลือเด่นที่สุดเพียง สี่ ตัวครับ แปด เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า ห้า เก้า ยังมีตัวอื่นอีกไหมครับ เดี๋ยวดูเช็คก่อนนะครับ หก หก เก้า ห้า เก้า โอเค สี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือ สี่ ตัวนี้เด่นๆเลย ชอบไม่ชอบแล้วแต่ เอฟ ซี เลยนะครับ ผมเป็นก็ มีหน้าที่วางแนวทางให้ สำหรับวันนี้ก็จะมาบอก ประกบสูตรให้ทั้งสามสูตรนะครับ สูตร พี หนึ่ง พี สอง พี สาม สูตรเดินยาว เจ็ดสิบห้า งวด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า งวด และ หกสิบแปด งวด เมื่อนำเลขมาประกบกัน เลขที่ได้งวดวันที่หนึ่งเมษายนครับ สูตรตามนี้เลยครับ และผมตัดให้เหลือเลขเด่น เพียงสี่หางเท่านั้นนะครับ บนล่าง จริงๆแล้วมันมีวิธีตัดลงได้อีกให้เหลือน้อย กว่านี้นะครับ แต่เวลาไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่า เพราะว่าผมยังมีเด่นเลขดับสามปียังไม่เคยหลุดนะครับ ที่จะมาตัด แต่งวดนี้ให้เอาเป็นแนวทางก่อนนะครับ เลขเด่นสุยเด่นสุดๆสี่ตัว แล้วก็อีก เก้าตัวเป็นตัวรองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ